ห่วงส่งออกกระทบ ธนกร ห่วงไทยต่อรองไม่ทันเดทไลน์ภาษีทรัมป์ นายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวว่า หลังจากที่นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นำคณะเจรจาภาษีสหรัฐ หรือทีมไทยแลนด์ เข้าสู่กระบวนการเจรจาเกี่ยวกับภาษี อย่างเป็นทางการกับสหรัฐ โดยได้พบกับภาครัฐ และบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องในระดับนโยบาย ทั้งประธานผู้แทนการค้าสหรัฐ และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีความน่ากังวล เพราะการเจรจาดังกล่าวยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจน เนื่องจากต้องมีการปรับข้อตกลงและเงื่อนไขใหม่ และเข้าใจว่าจะต้องนำข้อตกลงใหม่ บินกลับไปเจรจากับทางการสหรัฐอีกรอบ ตนจึงรู้สึกเป็นห่วงว่ากระบวนการดังกล่าวน่าจะไม่ทันเดทไลน์ หรือเส้นตายที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศไว้ใน เก้าสิบ วัน ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ เก้า กคนี้ หรือมีเวลาแค่ สี่ วันเท่านั้น ซึ่งตนมองว่านายพิชัยและทีมไทยแลนด์ ทีมนโยบายเศรษฐกิจจำเป็นจะต้องเตรียมแผนสำรอง เพื่อรองรับสถานการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับภาษีของสหรัฐที่จะส่งผลกระทบต่อภาคส่งออกอย่างหนักแน่นอน ทั้งนี้ถ้าไทยถูกเก็บภาษีที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเวียดนามที่ถูกลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าไทยแพงกว่าตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาคส่งออกของเราจะมีปัญหาแน่นอน ทำให้ความสามารถการแข่งขันในการส่งออกลดลง และสินค้าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง เนื่องจากเวียดนามส่งออกสินค้าโครงสร้างใกล้เคียงกับไทย ส่งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะภาคการส่งออกและการลงทุน สินค้าไทยที่ส่งออกไปสหรัฐจะมีราคาสูงขึ้น ทำให้สูญเสียความสามารถในการแข่งขัน และอาจส่งผลให้โรงงานในไทยต้องลดกำลังการผลิตหรือปิดกิจการ ซึ่งจะนำไปสู่การว่างงาน ตกงาน และปัญหาค่าครองชีพในประเทศสูงขึ้นตามมา ขอฝากไปยังนายพิชัยและทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลว่าต้องชี้แจงเรื่องนี้ให้ประชาชนเข้าใจ ภายหลังการเจรจาอย่างเป็นทางการรอบแรกไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนกลับมา และหลังจากนี้ต้องระดมความคิดจากผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ เพื่อร่วมหาทางออกให้กับประเทศที่ดีที่สุด โดยรัฐบาลต้องเตรียมมาตรการสำรอง หรือแผนฉุกเฉินออกมารองรับสถานการณ์ให้รอบด้านทุกมิติ เพื่อช่วยเหลือพยุงผู้ส่งออก ซึ่งถือเป็นรายได้หลักของประเทศ เช่น การหาตลาดใหม่ที่ลดการพึ่งพาตลาดสหรัฐ และมีมาตรการสนับสนุนด้านการเงิน และออกมาตรการช่วยเหลือแรงงานภายในประเทศไว้ล่วงหน้าด้วย นายธนกรกล่าว